มีเกี่ยวกับเรื่องของคอมเมนต์น่ะนะผมเอาแบบย่อๆมาที่เปิ้ลอู้ถึงเรื่องล้านฮ้องว่าตื้อพระเจ้าเก้าตื้อคำว่าล้านนา
อืม
search Google พิมพ์อาจารย์ทิววิชัยชัดค่ะเต้าที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยนะครับล้านเนี่ยฮ้องว่าตื้อบางคนว่าบอกว่าคนสมัยก่อนแต่ก็ฮ้องคำว่าตื้อครับไอ้หนาน
แม่น
ไอ้หนานจะตอบอย่างไรดีครับ
ผมว่าในมุมมองในคนสมัยอดีตเนี่ยหน่วยนับเนี่ยคำว่าล้านมันยังไม่น่านับถึงอ่ะ
พระเจ้าล้านตองครับคนก็บอกมาครับ
หรือลานตองได้ไหมอันนี้สงสัยต่างหากส่วนตัวนะ
บางคนก็บอกว่าใช้คำว่าสิบแสนตัน
ผมจะถามหย่อนง่ายๆนะคำว่าล้านที่ใช้คู่กับภาษาเมืองภาษาเหนือเนี่ยมีอะไรบ้าง ลองนึกดูว่าคำว่าล้านเนี่ยมีนับอะไรได้บ้างหน่วยนับมันไม่มีนึกยากมากืนะ
อ ม
และลองนึกถึงคนสมัยพระเจ้ากือนา
ล้าน
ปีพุทธศักราช
ล้าน
สองพันแปดร้อย กว่าเนี่ย
มันมันมันเป็นหน่วยนับที่ยากมากๆเลยนะสมัยก่อน
มันเขาเขาเขานึกไม่ถึงหรอก
สามสิบแสนกองทัพอย่างเงี้ยโอ้จากชเวดากองมาอย่างแล้วต้องนับประมาณนั้นมันมันน่าจะถึงนะถ้าเรานึกถึงนึกถึงว่าหน่วยนับหน่วยนับ
เพราะฉะนั้น หน่วยนับอ่าถ้าเราถ้าเราพูดถึงหน่วยนับนะว่า
แล้วยิ่งสมัยโบราณก็ยิ่งโอ้โหล้านคนนี่มันยากมากๆอ่ะอ้ายไปศึกษาประวัติศาสตร์ล้านนาใหม่เนี่ยเจ้า
ดีเลยนะฮะที่ที่มีคนคอมเมนต์มาอย่างนี้เพราะว่า
ตืด
คนเชียงใหม่ก็จะได้มาเริ่มมาศึกษาผมตอนแรกก็เข้าใจผิดๆถูกๆว่าลานนาลานคือบ้านแต่ว่าคำว่าลานมันกลายเป็นว่าเกิดขึ้นสมัยรัตนโกสินทร์นี่เอง
นี่นี่เปิ่นก็บอกว่าคือนาคือนาเท่ากับล้านนาไอ้คนนี้เปิ่นบอกนะ
แล้วตกลงกือแปลว่าลานหรือเปล่า
ผมก็บอก
นั่นน่ะดิ
อันนี้
มันเป็นไปได้หมดอ่ะเพราะว่าเราเกิดไม่ทันเนาะ
อืม คือตรงเนี้ยมันเถียงกันมาจบเพราะว่ามันเป็นการตีความ
อย่างล้านกับลานใช่ไหมเพียงนิดเดียวเอง
ล้านนาที่ถูกต้องถูกต้องแล้วแปลตามเอกสารมูลศาสนาเขียนสมัยพญากือนาแต่ที่อ่านว่าลานนาเขาไปอ่านในจารึกโดยไม่มีการใส่ไม้ซัด
ไม่ซัดอ่า
หรือไม้โทลงไปโอ้ท่อนี่นี่เรื่องขอบคุณเจ้านักนะครับที่มาให้ข้อมูลกันนักนะจะได้ข้อมูล
แต่ว่าจริงๆแล้วว่าอาณาจักรนี้ล่มสลายไปแล้วพม่าเข้ามายึดเชียงใหม่
ครับ
สองร้อยปีเชียงใหม่เป็นประเทศราชของพม่าสองร้อยปีและคุณคิดว่าพม่าสองร้อยปีอยู่ตรงนี้มันจะไม่ผิดเพี้ยนเลยเหรอและอาณาจักรตรงนั้นหรือว่าเอกสารตรงนั้นก็หายไปหมดแล้วหลังจากนั้นพระเจ้ากาวิละก็มามาฟื้นฟูนี่ไงนี่คือประวัติศาสตร์นี่คือเรื่องจริงหย่อนลองคิดดูว่าสองร้อยปีเนี่ยพม่าจะสืบเผ่าพันธุ์มาอยู่ตรงนี้กี่คนตรงนี้ไม่กลายเป็นคนพม่าไปแล้ว
เออ คืออยู่ในการปกครองของอ่ามาอีกสองร้อยปี
อยู่ในการปกครอง ถ้าเราพูดถึงประวัติศาสตร์เราต้องยอมรับความจริงเราอย่าไปเอาประวัติศาสตร์ที่ว่าเราอยากจะให้เป็นยังไง
หลังจากราชวงศ์มังราย อืม อืม
คนไทยก็คือตรงนี้คือไทยยวนเชียงใหม่นี่ไทยยวน
อ๋อ ไทยยวนก็คือถ้ายวนนี่จะนึกถึงเวียดนามอ่ะ
แต่จริงๆแล้วคือไทยยวนคือตรงนี้คือคนเชียงใหม่
อืมคือเอาง่ายๆจริงมันมันเปิดการการ mix การการการ mix
มันมันหลากหลายพันธุกรรมมาก มันหลากหลายมากเพราะฉะนั้นในอดีตมันผ่านมาแล้ว
อืม
ปัจจุบันคือคือคนเชียงใหม่ รักเมืองไทยชูชาติไทยทำนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
โห อันนี้อู้เหมือนดูในเวทีม็อบ <laughs>